เสี่ยงติดเชื้อในกระแสเลือดนะคะหมอก็เลยบอกว่าต้องตัดขาเพื่อรักษาชีวิตนะคะ
ตอนเมื่อสามปีที่แล้วอะค่ะ หนูอายุยี่สิบ หนูหนูสังเกตขาตัวเองอะค่ะ ขาข้างซ้ายมันใหญ่กว่าข้างขวาเล็กน้อย หนูก็สังเกตแต่ก็มันไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวดอะไรก็เลย ก็เลยไม่ได้คิดอะไรมากอะค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ประมาณสี่ห้าเดือนนะคะ มันก็เริ่มใหญ่ขึ้น จนมันเริ่มปวด ตอนแรกก็ปวดนิดเดียวเหมือนแบบปวดขาทั่วไปก็จนมาปวดมากเลยอะค่ะ ปวดมากแบบปวดแบบทนไม่ไหวต้องกินยาแก้ปวดปวดจนร้องไห้ แล้วหนูก็เลยไปหาหมอก่อน แต่ว่าหนูหนูไม่รู้มันเป็นอะไรใช่ไหม
อืม
หนูก็เลยไปที่คลินิกคลินิกผิวหนังเพราะหนูหนูหนูคิดว่ามันเป็นเกี่ยวกับผิวหนัง
อ๋อ
หมอเขาก็ดูแล้วเขาก็บอกน่าสงสัยเขาก็เลย ขอเจาะชิ้นเนื้อไปตรวจอะค่ะ เป็นแบบเล็กๆ ผลแบบเหมือนมันไม่ชัดเจนนะคะ เพราะว่าที่ตรวจไปมัน นิดเดียวเอาสรุปการรักษา
มันนิดเดียว
มามาที่โรงพยาบาลบ้านเกิดอะค่ะ แล้วทีนี้เขาก็ส่ง เอ็ม อาร์ ไอ อะไรปกติ แล้วทีนี้ผลออกใช่ไหมคะ หมอหมอที่เมืองสมุทรปู่เจ้าอะค่ะเขาเขาก็บอกว่า อืมมัน มันแบบว่าไม่ชัดเจน เพราะว่า หมอหมอทางนู้นเขาไม่มีแบบหมอเฉพาะด้านแบบเจาะจงก็เลยให้เลือกว่าจะมารักษาที่จุฬาหรือมารามา โรงพยาบาลรามาค่ะ หนูก็เลยเลือกมาที่รามา เพราะว่ามันอยู่ใกล้มหาลัยที่หนูเรียน ก็เอาผลเอ็กซเรย์ เอ็ม อาร์ ไอ นะคะ ไปให้ มาที่โรงพยาบาลรามาค่ะ พอหมอเห็นแล้วแบบเขาก็ตกใจเลยแล้วเขาก็แบบว่า แล้วเขาก็แบบว่าเดี๋ยวต้องรีบผ่าตัดเลยนะ เราก็ยังไม่แน่ใจว่าเป็นอะไร แต่แกก็ต้องผ่าตัดดูเพื่อเอาชิ้นเนื้อไปตรวจอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็เข้าผ่าตัดอะไรเรียบร้อยใช่ไหมคะ
อืม
เป็นก็คือผ่าครั้งแรกก็คือ แต่ว่ามันยังไม่หมดแบบว่ายังเหลือที่กระดูกอยู่แบบยังยังไม่สามารถผ่าไปได้ ถ้าเรายังแบบว่ายังไม่รู้มันคืออะไร
อืม
เราก็รักษาต่อไม่ได้ใช่ ก็เลยระหว่างนั้นก็แอดมิดอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะรอรอผลชิ้นเนื้อที่เขาตัดออกไปแล้วหมอหมอเขาก็บอกบอกแล้วว่าอ่ะชิ้นเนื้อเนี้ยต้องไปตรวจดูนะคะว่าเป็นเนื้อดีหรือเนื้อร้ายหรือว่าหรือเป็นอะไรใช่ แล้วพอผลออกหมอก็บอกว่าเป็นเนื้อร้าย ตอนนั้นก็ตกใจมากเลยค่ะตอนนี้ผลออกเลยคืออยู่คนเดียวก็คือตอนนั้นแบบกินข้าวเช้า อยู่ตอนนั้นอยู่ในวอร์ดรวมเลยนะคะแบบคนไข้หลายเตียงหมอก็เดินเข้ามาบอกว่าแบบว่า แบบเป็นมะเร็งหนูก็ร้องไห้เลยใช่ ก็ผลออกว่าเป็นมะเร็งใช่ไหมคะหมอเขาก็ต้อง นำผลที่ได้อะค่ะไป ไปประชุมกับทางทีมแพทย์หลายๆคน เพื่อดูว่าจะรักษายังไงน่าจะรอว่าจะรักษาได้ไหมจะร้ายแรงอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็บอกว่า อืมตรวจเจอมะเร็งที่มันแพร่กระจายไปที่ปอดใช่เป็นจุดเล็กๆแต่ว่ามัน <laughs> แต่ว่ามันมันยังเล็กมากๆค่ะแบบว่า เป็นจุดเล็กๆแบบไม่ถึงมิลนะคะ แต่ว่าหลายๆจุดในปอดใช่แล้วหมอก็ได้แบบผลแบบว่าวิธีการรักษาก็คือเราจะให้คีโม เพื่อไม่ให้มันกระจายไปที่อื่นอีกพอแบบว่าถึงวันที่จะให้ยาค่ะ แบบว่าเราให้ยาพรุ่งนี้ แต่ว่าคืนก่อนที่ที่จะให้ยาค่ะเราดันเป็นไข้ หมอหมอเขาก็รอรอแบบว่าให้ให้ไข้ลดเพื่อจะให้ยาแต่ว่าสองสามวันมันก็ยังไม่ลดเขาก็เลยแบบส่งเพาะเชื้ออะไรเงี้ยค่ะผลออกมาก็คือมันเสี่ยงเสี่ยงติดเชื้อในกระแสเลือดนะคะ หมอก็เลยบอกว่าต้องตัดขาเพื่อรักษาชีวิตนะคะ ตอนนั้นเราก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าตั้งแต่ผ่าตัดรอบแรกอะ หนูเข้าไปใช่ไหมคะหนูก็นอนโรงพยาบาลยาวเลยแบบเดือนกว่าอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็ได้เดินรอแบบ ความหวังอะไรเงี้ยใช่ แต่ว่าหมอบอกว่า หมอก็พูดพูดให้เราแบบทำใจให้เราเข้าใจว่า ถ้าไม่ตัดอะเราก็อาจจะเสียชีวิตได้นะอะไรแบบเนี้ยใช่เราก็ต้องยอมอะ ตอนแรกที่รู้สึกเลยก็เสียใจเพราะว่า คำคำว่าคนพิการ ที่เราคิดน่ะมันคือแบบว่าทำอะไรไม่ได้ แบบเราจะวิ่งเราจะอะไรไม่ได้อะค่ะ
แต่หนูก็ทำใจได้ค่ะเพราะว่าดีกว่า ดีกว่าหนูตายอะไรเงี้ยค่ะ แค่หมอหมอก็ เวลาหมอคุยกับเราหมอก็คงรับรู้ถึงแบบว่า เราวิตกเราเครียดอะไรเงี้ย เราเราก็ไม่ตกใจนะคะเพราะว่า แล้วเราก็ แบบว่าเราเตรียมใจไว้แล้วอะค่ะใช่มันไม่เหมือนกับแบบเราอุบัติเหตุแล้วเราสลบแล้วเราฟื้นมาเราไม่มีขามันไม่ใช่เราเตรียมใจไว้แล้วเราก็เลยทำใจได้ค่ะ อาการตอนนั้นก็ก็ดีขึ้นเลยนะคะก็คือแบบว่าค่ะตอนแรกเราปวดขามากปวดร้องไห้ แต่พอเราตัดออกไปอ่ะเราเราก็ไม่ไม่รู้สึกเจ็บปวดอะไรเลยค่ะแต่เราก็ผ่านผ่านมาได้นะคะ แล้วก็เรื่องที่แบบเสียใจอีกรอบก็คือ พอรักษามาเกือบเกือบสามปีอะค่ะ ที่ผ่านมาแบบว่า น่าจะเดือนเกือบเกือบเดือนนึงอะหมอบอกว่า มันจะไม่หายขาดนะ คือแบบ แล้วมันก็มีโอกาสที่จะแบบว่ากระจาย ในอนาคตอะ คือมันจะแบบใหญ่แบบนี้จนเต็มปอดเลยใหญ่จนเต็มปอดเราก็จะหายใจเองไม่ได้ต้องใส่ท่อช่วยหายใจแบบนี้ค่ะ
หรือกฎหมายไม่มีเปิดศึกดวลปืนยิง
เปรี้ยวฆ่าหันศพ
ครั้งใหญ่ไม่ทำตำรวจไม่ออกเสียหายพร้อมแฉ